ใครที่กลัวทำข้อสอบไม่ได้ บอกเลยในงานนี้พร้อมสอนเทคนิคลับ ที่ไม่เคยสอนที่ไหนมาก่อน บอกในงานนี้งานเดียวเท่านั้นทำข้อสอบได้ ใช้เทคนิคทำข้อสอบเป็น มางานนี้รับรองน้องๆ พร้อมไขกุญแจ เดินเข้ารั้วมหาลัยในฝันได้เลย โดยงานนี้มีทั้งแบบ onsite ติวกันแบบสดๆ เจอติวเตอร์ตัวเป็นๆ และมาทำความรู้จักเพื่อนใหม่ได้ในงาน พร้อมร่วมกิจกรรมรับของแจกในงานมากมาย หรือจะเข้าร่วมแบบออนไลน์ ก็สามารถติวสดไปพร้อมกัน และสามารถเข้าร่วมกิจกรรมรับของแจกอีกมากมายได้เช่นเดียวกัน ที่สำคัญไม่ต้องกังวล เรามีทีมวิชาการคอยตอบปัญหาของน้องๆทางบ้านด้วย หมดห่วงได้เลย โดย onsite ครั้งนี้จำกัดจำนวนที่นั่งเพียง 300 คน สถานที่จัดงานม.เกษตร บางเขน เดินทางสะดวกสุดๆ ส่วนออนไลน์จำกัดเพียง 2,000 คนเท่านั้น สามารถเข้าร่วมผ่านทางไลฟ์กลุ่มปิด ถ่ายทอดสดไปพร้อมกับรอบ onsite ในวันเดียวกัน งานจัดวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ตารางติวจะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็น เนื้อหา TGAT ครบทั้ง 3 พาร์ท โดยช่วงแรกติว TGAT 1 การสื่อสารภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน ติวเตอร์ขึ้นชื่อเก่งข้อสอบตรง 2 ปีซ้อนทุกสนามสอบ ช่วง 2 ติว TGAT 2 และ 3 การคิดอย่างมีเหตุผล และสมรรถนะการทำงานกับครูพี่ฟิล์ม ดีกรีศิษย์เก่าจุฬาและนักเรียนทุนปริญญาโทประเทศไต้หวัน ติวเตอร์ทั้งสองพร้อมบอกเทคนิคในการวิเคราะห์โจทย์ให้แตกละเอียดแน่นอนสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมติวสด onsite สามารถสั่งซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ ในราคา 499 บาท โดยจะได้รับของแถมมากมายดังนี้ ส่วนคนที่สนใจเข้าร่วมแบบออนไลน์ สามารถสั่งซื้อบัตรได้ในราคา 299 บาท และได้รับของแถมมากมายเช่นเดียวกัน ใครอยากเข้าร่วมงานนี้เพียงกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาเลย แล้วมาเจอกันที่งานนะ
Open Durian เย้!